ได้เล็กไว้เดี๋ยว
ซอยกันทำมาหากินค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นิสามาหาหมูเนาะค่ะนิสาจะมาเบิ่งเพื่อนสาวของนิสาขนดินค่ะ
ขนหิน
ขนหินเพื่อนบอกว่าสามีเพื่อนนะจ้างขนหินออกไปจากสวนค่ะ
สามีบอกว่างานเบาๆขนหิน
เพื่อนบอกว่าสามี บอกว่างานเบาๆขนหิน มันสิเบาได้จังใดอีแม่หินกับน้ำให้นะคะ สวนบ้านเพื่อนเนาะค่ะนี่เลย เอาไปตรงไหนนะตัวเอง
นี่ไง อืม เอาหินวางไว้จะได้รู้ว่าเราทำงานวันนี้กี่กระแป๋งเนี่ย ยกหินเนี่ยได้กี่
คู่ถัง
กี่ถังกี่ถังอะไรประมาณเนี่ย เป้าหมายก็ประมาณสักสิบถังหรือสิบห้าถัง <laughs> ต้องทำให้ได้ทุกวันละสิบ ไม่แกก็ไปพูดของแกไป
คิดว่าออกกำลังกายเนาะค่ะ
อืมใช่
ดีมากเลย เพื่อนสาวนิสาบอกว่าเหมือนกับคนตกงานว่าซั่นเด้เพิ่นว่านะ
ทำเหมือนกับคนที่อะไรที่ที่เขาทำงานที่เยอรมันนะ อ่าหนึ่งยูโรนะหนึ่งหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหนึ่งยูโรใช่ไหม
Minijob หรือว่าอะไร
มินิไม่ใช่ที่ว่าคนที่ Minijob ใช่ไหมถ้าถ้าถ้า
ไม่รู้ไม่แน่ใจไม่เคยทำ
ชั่วโมงละหนึ่งยูโรอ่ะที่พวกคนเก็บขยะเห็นพวกคนที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่หรือเปล่าที่ว่า
ไม่แน่ใจ ขอแค่เหงื่อออกก็พอว่าซ่านได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งพักก่อนนะคะ นั่งพักก่อนนะมีมีมีแพะด้วย นั่งพัก <laughs> เออ
โอ้ได้ไม่กี่ถังก็นั่งพักแล้ว
เอ้ยต้องแบบนะแพะแบบว่าเขาบอกว่านั่งพักก่อนไม่มีใครมาเล่นกับหนูเลยอย่างเงี้ยเขาเหงา
<laughs> ที่นี่นะคะ ทั้งขุดทั้งเศร้าละเด้อบาทนี่เด้อ
ให้มัน
เอาทุกอย่างแล้ว
เอาทุกอย่างนะ
ถือว่าออกกำลังกายเด้อเพื่อนสาว
แมนแมน
อย่าคิดมาก <laughs> มันจะเมื่อยกันคิดมากกันนะ
จากนั่นแหละ
เออ
ใช่ไหม
เอาไป
เนี่ยเนี่ย
คันให้ไปออกกำลังกายฟิตเนสกะขี้คร้านนี่ละ ออกกำลังกายรอบบ้านเจ้าของนี่แหละ
แมน
เบิ่งผลไม้เพื่อนสาวนะคะตรงนี้ นี่นะคะ ต้นน้อยๆ
นี่นี่นี่ตัวเองนี่ นี่
เจ้า ลูกแพรเนาะค่ะ แม่นบ่เนาะลูกแพรเนาะแล้วก็ อันนี้ต้นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลค่ะ อันนี้ก็ไร นี่นะคะ เป็นกระจุกกระจุกเยอะบางไหนล่ะแต่อยู่ข้างในเนาะค่ะ ลูกเขาสีเขียวนะคะ เด เดแล้วก็ นะคะ อืม เป็นสวนครัวนะคะ ปลูกผักก็ได้กินญ้อนพู้นล่ะ แต่ว่าฝรั่งเขาเจ้าก็มักปลูก
บางที
แบบนี้เนาะค่ะ ปลูกชื่นชมนะคะ
บางบางบางทีสามีฉันมาอารมณ์ดีฉันก็ กอดแล้วหอมแล้วแบบบางทีเราอุ่นใจแล้วเรามีความสุขเราอุ่นใจที่ว่า เราอยู่ที่ดีอะเนาะแล้วแบบว่ามันแบบมัน มันมีความสุขอะแต่บางทีก็อารมณ์ก็ เรามีความสุขแต่เขาไม่มีความสุขอารมณ์มันไม่มันมันไม่ balance กัน
เฮ้ย แบบใดวะ
มันไม่ balance กันแม้เราอารมณ์แบบว่ากำลังแบบว่าหืม
<laughs> เออ
จะนั่น
มาแบบว่า อารมณ์ต่างกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ บางทีอารมณ์เราจะแบบโอ้จะขอบคุณจะอะไรเงี้ยมันไม่ร่วมกับเรานะเข้าใจไหมเหมือนเหมือนอย่างตัวเองที่ว่าอันนั้นแหละไม่ร่วมกันอะ
<laughs> เอออารมณ์ไม่ร่วม เออ <chuckles>
มันก็เลยไปด้วยกันไม่ค่อยจะได้ในเวลาจะคุยอะไรให้มัน
เออ เออเออ
คุยกับ
อ๋อ ขนไปได้จักสิบถังก็พอว่าซั้นเดะเพิ่นว่าหั้นนะ
ได้แปดได้แปดเนี่ย
ได้กี่ถังละ
ได้ห้าแล้ว
ห้าแล้วเหรอ อ่ะได้กี่ถังแล้วนะ
ได้ห้าถังแล้วเนี่ยเนี่ย
ห้าถังห้าก้อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าก้อนก็ได้ห้าถังเห็นไหม
โอเคกันทำมาหากินค่ะ
ได้ ตรงไหนแม่นั่นตัวเองก็ตัดออกเลย
เออ
ผมมันบังหน้าเออเออโอเคโอเคน่าละ
ถังสุดท้ายแล้วถังนี่นะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะเห็นแบกบ่ไหว
อ่าโอเค โอเคเออกดยัง
กดละ
กดตรงไหนวะเนี่ยตรงกลางไงเหรอ
เออ
หิน หักเอ้ยหักเลย
เมื่อกี้หูถังหัก <chuckles>
ได้สิบถังแล้ว
โอเคได้สิบถังละจบ
ครบหมายสิบสิบกับสิบถังสิบกระแป๋ง
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ก๊อกน้ำกระทันสมัยให้
อันนี้ ต่อได้หลายนั้นต้องต้องกี่กอกเนี่ยสี่ สี่สายเนาะ
สี่ก๊อกใช่ไหมสี่สายใช่ไหม
สี่ สี่สายเวลาถ้าเขาจะไปซื้อไอ้ที่ว่าเปิด